อลิชา ฉันรู้นะว่าเธอน่ะเจออะไรมามากมาย เธอก็เลยโกรธเกลียดทุกคนแบบนี้น่ะ แต่ว่าฉันก็รู้นะ ว่าเบื้องหลังความโกรธเกลียดของเธอน่ะ ในนั้นมันยังมีความรัก ความเจ็บปวด ฉันอยากจะให้เธอลืมความเจ็บปวดทั้งหมด ไม่อย่างนั้น ความเจ็บปวดนี้มันจะทำให้เธอยิ่งโกรธยิ่งเกลียด และมันจะทำให้เธอจะต้องทรมานใจอยู่ทุกวัน
ฟังให้ดีนะ Guddan เธอเน่ะไม่มีทางเข้าใจความเจ็บปวดฉัน
โอเคนี่ฟังนะ เดี๋ยวฉันจะหาทางออกให้เธอ เดี๋ยวฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง นี่คือหัวใจของอลิชา นี่คือ ความเจ็บปวดที่กำลังกัดกินหัวใจของเธอ ฉันว่าถูกไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้พระเจ้า โอเค มากขนาดนี้ โอ้พระเจ้า ได้เลย ฉันมีทางออกให้เธอแล้วล่ะนะ <laughs> อะไรกัน นี่อย่าคิดมากสิ คิดถึงความเจ็บปวดเข้าไว้ เอามามามา เอาเลย เผามันเลยสิ เธอจะได้รู้สึกดีขึ้น เอาเลย ฉันสาบาน ฉันเคยทำแล้ว นี่ฟังนะ คืนนี้เธอไปนอนที่ห้องฉันนะ
ฉันต้องไปแล้ว
นี่ฟัง ฉันจะบอกอะไรให้ รู้ไหมว่าการนอนฝันดีต้องทำยังไง เมื่อเราอยู่ในบ้านที่เราเต็มไปด้วยคนที่เรารักน่ะ เราจะฝันดี ทำไมเธอไม่นอนที่นี่ล่ะคืนนี้ เธออาจจะคิดว่าฉันน่ะมั่นใจ ฉันเอาแต่ว่าเธอแล้วก็ลงโทษเธอ แต่ฉันน่ะร้องเพลงกล่อมเธอให้ฟังได้นะ ให้ฉันร้องเพลงกล่อมของพ่อฉันให้ฟังเอาไหม พ่อของฉันร้องให้ฉันฟังเสมอเลย
Guddan เข้ารับหน้าที่เป็นแม่คนแบบนี้ ขอให้อลิชามีแต่ความดีที่ได้รับมาจาก Guddan ด้วย ขอให้อลิชาให้ความอบอุ่นกับอักชัดกับ Guddan ด้วยเถิด ถ้าลูกพยายาม ลูกอาจจะหลับได้ ลูกจะพักผ่อนจะได้ไม่ต้องคิดมากไปก่อนนะ
ผมกลัวนะแม่ เมื่อผมพยายามหลับ ความคิดผมมันก็ตามมาหลอกหลอนผมในฝัน อลิชาทำแบบนั้นได้ยังไงแม่ Guddan เธอเอาปืนมาจ่อผมรู้ไหมว่าอลิชาทำวันนี้มันอาจจะทำให้ Guddan ตายได้เลยนะแม่ แต่ว่าถึงอย่างนั้น Guddan ก็เอาปืนมาจ่อผมเพื่อปกป้องอลิชาเหรอ
ไม่ใช่ ลูกน่ะคิดผิดแล้ว
แม่ผมเห็นกับตาเลยนะผมจะผิดได้ยังไงล่ะ มันไม่จริงเหรอที่อลิชาพยายามฆ่า Guddan นะแม่แล้วมัน นี่มันไม่จริงเหรอที่ Guddan เอาใจอลิชามากเกินไป Guddan คิดว่าตัวเองกำลังช่วยอลิชาได้ มันไม่จริงเลยแม่มันไม่จริงเหรอ ที่วิธีของ Guddan มันล้มเหลวทุกครั้งเลย ไม่แม่ ผมไม่ใช่คนหวังร้ายกับอลิชานะผมเป็นพ่อเธอผมต้องหวังดีกับอลิชาสิแม่ผมไม่รู้มาก่อนว่าอลิชามีตัวตนผมไม่เคยรู้เลยแม่ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วผมก็รักลูกสาวผมมากกว่าอะไรทั้งนั้น ผมอยากให้อลิชาได้สิ่งที่ดีที่สุด ผมอยากให้อลิชามีชีวิตที่ดีอลิชาอายุยังน้อยทำอะไรแล้วจะกลายเป็นอย่างนั้นผมไม่อยากให้อลิชาโตไปเป็นคนชั่ว
ใช่
ผมไม่รู้ว่าทำไม Guddan ไม่เข้าใจผม
Guddan รักอลิชามากจริงๆนะอักชัด
ผมรู้แม่อลิชาก็เลยทำแบบนี้ไง Guddan ให้ท้ายอลิชามาตลอดอลิชาก็ยิ่งได้ใจมาตลอดไงแม่เพราะ Guddan ทำแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
ไม่แม่ผมทำผิดมาตลอดผมให้อภัยอลิชามาตลอดเพราะว่า Guddan เพราะผมรัก Guddan มาก แต่วันนี้ผมจะไม่ยอมแล้วอลิชาต้องโดนสั่งสอน ผมต้องใช้ไม้แข็งกับอลิชาแม่ผมต้องเด็ดขาด
นี่ฟังแม่ก่อนนะ
Guddan ไม่เห็นว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่ที่ทำอะไรแบบนั้น Guddan ไม่ยอมฟังผมเลย
เงียบ พอได้แล้วนะ มานี่มา
แม่
มานี่เมื่อไรลูกจะฟังแม่เรียกแม่ว่าแม่แม่แต่ไม่ฟังแม่เลยสักนิดเดียวนะฮะฟังเดี๋ยวนี้
แม่ผมก็เครียดนะ
ลูกอาจจะโตแล้วลูกอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่ลูกไม่มีทางที่จะขัดคำสั่งแม่แบบนี้ได้เข้าใจไหม
ไม่เอานะแม่
นอนลง อ้าวมา
ก็ได้แม่งั้น
เร็วเข้า
แม่ แม่นวดหัวไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะแม่แม่เข้าใจหน่อยสิมันไม่ช่วยหรอกแม่อย่าสิแม่ผมไม่อยากให้แม่มาร้องเพลงกล่อมผมนะผมไม่ใช่เด็กนะแม่ผมจะต้องไปคุยกับ Guddan ก่อนที่อะไรจะแย่ลงนะแม่ แม่เห็นไหมว่าอลิชาจะแต่งงานกับพาฟอลิชาจะทำร้าย Guddan แล้วไหนจะเรื่องระเบิดอีกล่ะแม่ ไหนจะเรื่องขโมยพระ แล้วเรื่องโดนลักพาตัวอีกล่ะ วันนี้ Guddan เกือบตายเพราะใครล่ะแม่ Guddan ไม่เข้าใจเลยแม่ ไม่เคยเข้าใจเลยทำไมนะแม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ไม่ว่าลูกจะยอมรับหรือเปล่า Guddan นะทำถูกต้องแล้วล่ะ ลูกสาวลูก ก็เหมือนกับลูกนั่นแหละ ความรักน่ะมันทำให้คนสองคนเข้าหากันอลิชาน่ะเหมือนลูกมาก ไม่มีใครเข้าใจลูกมากกว่า Guddan และอลิชาเองก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครเลย
เงียบหน่อย เดี๋ยวอลิชาตื่น
ขอโทษที
นี่ลุงคะ
ลูกกำลังหลับอยู่ ใช่แล้ว Guddan ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจเธอมาก่อนเลย ฉันขอโทษนะ ความรักมันช่วยได้ทุกอย่าง มันต้องใช้เวลา เราทะเลาะกันบ่อยๆแต่ว่าเธอพิสูจน์แล้ว Guddan เธอได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้ว ว่าความรัก เป็นพลังที่แข็งแรงมากที่สุด ฉันผิดเอง Guddan
นี่ไม่ใช่ที่ของลุงนะคะ มาค่ะ ลุกขึ้นมานั่งตรงนี้มา มาอยู่กับอลิชาแล้วก็ฉัน ไม่มีใครแพ้หรือว่าชนะหรอกค่ะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกเรารักกัน มาค่ะ ก่อนที่ฉันจะเริ่มน้ำตาแตกมานั่งเร็วๆ
Guddan เธอทำให้อลิชาได้สิ่งที่อลิชาต้องการนะ ความรักจากแม่ ที่อลิชาไม่เคยได้มี ฉันไม่เข้าใจเองแหละ
นี่ลุงคะ ลุงน่ะไม่ต้องพูดมากหรอกค่ะ ทุกอย่างมันโอเคแล้ว ตอนนี้พักผ่อนก่อน จะได้หายเครียดยังไงล่ะฮะ นอนได้แล้วล่ะ
Guddan ฉันรู้ว่า ตอนนี้อลิชาเริ่มยอมรับเธอเป็นแม่แล้วนะ อลิชาอาจจะยอมรับฉันเหมือนกัน
ลุงเป็นพ่อนะคะ อลิชาน่าจะโกรธลุงอีกนานได้แค่ไหน แต่ว่า มันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ อะไรอะไรมันแย่แบบนี้เนี่ย ลุงจะต้องหัดพยายามให้มากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวฉันจะสอนอลิชาเอง
ฉันไม่เข้าใจ Guddan หมายความว่ายังไง
ลุงคะเรามีกฎนะ ความรักน่ะ มันจะต้องมาพร้อมกับความสบายใจ แล้วที่เหลือก็จะโอเคเอง
แต่ว่า Guddan ฉันรักอลิชานะ ฉันจะต้องพยายามอะไรอีกล่ะ
ลุงน่ะเพิ่งจะเข้าใจวิธีของฉันยังไงล่ะคะ อลิชาก็จะเข้าใจความรักของลุงเหมือนกัน ตอนนี้นอนไปก่อนเถอะนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนสิ Guddan อธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
เอาไว้ค่อยอธิบายพรุ่งนี้ก็แล้วกันค่ะ ตอนนี้นอนได้แล้ว
Guddan บอกมาก่อนสิไม่งั้นฉันนอนไม่หลับหรอกนะ
แล้วฉันจะต้องอธิบายอีกนานเท่าไหร่ล่ะคะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ ฉันไม่เข้าใจว่าฉันจะทำยังไง แล้วทำไมลุงถึงได้ดื้อแบบนี้ล่ะลุง แล้วฉันต้องทำยังไงให้ลุงเข้าใจล่ะ เพราะว่าบางที ฉันพูดอะไรกับใครก็ไม่มีใครเข้าใจเลย นอนก็ไม่หลับด้วย เครียดก็เครียดตาก็ดำหมดแล้ว ใต้ตาน่ะ
โอเคโอเคก็ได้ฉันนอนก็ได้ Guddan
อ๋อ ตอนนี้อยากจะไล่ให้ฉันไปนอนอย่างนั้นเหรอ แหม อยากจะคุยกับฉันก็คุยเรื่องอื่นสิ ไม่เอาเรื่องเครียดๆมาคุยสิ ฉันน่ะไม่ได้ไล่ตามความฝันนะ ฉันจะต้องมาแก้ปัญหาพ่อลูกเนี่ย คิดว่าฉันเป็นนางฟ้าได้ยังไงกัน อยากจะให้ฉันเลิกล้มความฝันอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากเป็นดารานะ
โทษทีนะโทษทีฉันผิดเองล่ะพอได้แล้วเดี๋ยวอลิชาตื่นนะ
อ๋องั้นเหรอ พอฉันพูดถึงความฝันก็เปลี่ยนเรื่องเลยนะ
โอเคโอเคงั้นไปนอนได้แล้วไปเดี๋ยวตาจะได้หายคล้ำนะ
มันไม่ได้หายไปเองหรอก ฉันจะต้องไปสปา
ฝันดี
โอเคค่ะฝันดีนะ
รีบนอนล่ะ เลื่อนหัวอลิชาด้วยนะ
ตอนนี้ฉันเป็นแม่ของเธอและในฐานะแม่ ไม่ว่าฉันทำอะไรฉันทำเพื่อลูกของฉัน อรุณสวัสดิ์จ้ะหลับสบายไหมอลิชา
เมื่อวานนี้นะ มันเป็นแค่ความผิดพลาดเท่านั้นแหละ
ความผิดนะมันสนุกนะถ้าเราทำซ้ำ
ใครจะไปรู้กันล่ะ
ถ้าเธออยากจะทำผิดแบบเมื่อคืนนี้อีกแล้วก็มาหาแม่เธอได้ตลอดเวลาเลยนะ
แค่เพราะว่าฉันน่ะนอนที่นี่เธออย่ามาอินหน่อยเลยนะอย่ามาทำเป็นแม่ฉัน ฉันน่ะหลับในคุกสบายมาตั้งหลายปีรู้บ้างไหม
ใช่แต่ว่าเธอน่ะกรนดังเชียวนะฮะ
ฮะ
นี่ฟังนะฉันน่ะไม่ว่าอะไรหรอกนะรู้ไหมว่าตอนที่เด็กๆนอนกรนเสียงดังแม่จะคิดยังไง มันเพราะเหมือนกับเสียงดนตรีเลยล่ะฟังแล้วสบายใจ
แง่ล่ะก็เธอน่ะมันไร้สาระ
ก็มันจริงนี่นา <laughs> นี่ฟังนะอลิชาฉันรู้ว่าเธอน่ะหลับสบายมาก เธออยากจะได้รับความรัก และฉันก็อยากจะให้ความรักแค่นี้ก็จบแล้ว เธอเริ่มเข้าใจหัวอกของฉันแล้วล่ะแบบนี้เข้าใจฉันแล้วแล้วก็ให้โอกาสกับฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าพ่อเธอรักเธอแค่ไหน
อรุณสวัสดิ์เอเจ
เอเจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่ทำงานนะ
ขอให้มีวันที่ดีเช่นกันนะ
นี่ทุกคนฟังนะวันนี้สะใภ้พักผ่อนได้ เดี๋ยวฉันจะเสิร์ฟอาหารให้เองไปนั่งเลยจ้ะ
นี่ทำไมจะต้องเสิร์ฟเองด้วยล่ะแม่
นี่ไปนั่งเลยนะอย่าบ่น
นี่แม่ไม่เอาหน้าให้เราน่ะช่วยเธอนะได้โปรดละ
ลักษมีอย่าดื้อสิคนเป็นแม่กำลังสั่งเธออยู่นะเข้าใจหรือเปล่า
โอเค
อ้าวอลิชามาแล้วมามากินกับเรามาเร็วเข้าเราทุกคนจะกินอาหารเช้าด้วยกันนะในวันนี้ วันนี้อลิชาจะบอกกับเราว่าเขาอยากจะกินอะไร ฉันจะให้ทุกคนได้กินอาหารที่อลิชาอยากจะกินเหมือนกันน่ะอลิชาเราจะทำอาหารเช้าทุกอย่างเลย มีทั้งโพฮา จาเลบี แซนด์วิช คาโชรี พาราทัส อ๋อ แล้วก็ซาโมซาเปรี้ยวที่เธอชอบมากๆยังไงล่ะ ไหนว่ามาว่าเธออยากกินอะไร โอ้ฉันลืมเลยอะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะ เชฟดังอักชัดจินดานก็จะทำอะไรให้เธอเพิ่มอีกอย่างด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเลยจ้ะ โอเคนะ ทาดา นี่มันคือของเธอนะ พ่อของเธอทำให้นะ เราจะต้องพยายามเข้าไว้นะคะลุง เข้าใจนะ <laughs> ฉันน่ะเอาทุกอย่างมาให้หมดแล้วล่ะ แต่ว่าฉันลืมอะไรไปหน่อยนึงน่ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ มาแล้วอลิชา เคียร์ที่เธอชอบไงล่ะ นี่ไง เอาเลย เธอเริ่มชิมก่อนเลย
ไม่ฉันไม่อยากกิน
แต่ว่าเธอชอบเคียร์นี่นะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไง
ก็ลุงเขาก็ชอบเคียร์เหมือนกันนะสิ
โอ้เคียนั่นจะไม่ลงท้องเธอหรอกแต่มันจะไปลงที่หน้าเธอแทน
เฮ้ยกล้าดียังไงอลิชา
คือขอโทษทีฉันคิดว่ามันเป็นมุกนะ
นี่ตุรค่ะ ตอนแรกซารุเนี่ยบ้า แต่ตอนนี้คือต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ฉันไม่มีช้อน
สามคนนี้นี่มันยังไงกันนะ
กินเคียร์สิคะ